ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครู dani จะมาสอนวิธีการละลายผงฟองนะคะ ผงฟองก็คืออันนี้นะคะ ที่เป็นผงผงแบบนี้นะคะ เป็นสารสร้างฟอง แต่เราต้องมาทำการละลาย เดี๋ยวครู dani จะมาสอนวิธีการละลายผงฟอง เราจะใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อสาม หมายความว่าใช้น้ำเปล่าในการละลาย สามส่วน ผงฟองหนึ่งส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำกันค่ะ เทน้ำชั่งน้ำลงไปค่ะ เราจะชั่งน้ำเท่าไหร่ก็ได้ วันนี้ครูจะครู dani จะใช้น้ำห้าร้อยกรัมนะคะ ห้าร้อยกรัม คือไม่ไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากนะคะ เราก็เอาจำนวนที่ใกล้เคียง ห้าร้อยกรัมนะคะ หารสามเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวครู dani หารสามนะคะ ห้าร้อยกรัมหารสามเท่ากับต้องใส่ผงฟองหนึ่งร้อยหกสิบหกกรัมนะคะ ครู dani ก็จะใช้ผงฟองแค่หนึ่งร้อยหกสิบกรัม นะคะ เดี๋ยวเราชั่งผงฟองก่อนนะคะ ผงฟองร้อยหกสิบ หก ของครูเป็นผงฟองเส้นนะคะ มันก็จะไม่ฟุ้งเท่าไหร่นะคะ โอเค ร้อยหกสิบแล้ว นะคะ วิธีการคืออย่างนี้ค่ะ นะคะ วิธีการนะคะ ให้ แบบนี้คนไปด้วย เทผงฟองไปด้วย มันก็จะคนคนอย่างเงี้ยพร้อมกันนะคะ ลงไปก็คนคนคน คนตลอดเวลาที่เราเทลงไปนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ เนี่ยค่ะ จะใช้น้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ ไม่ไม่เป็นไร เพราะสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็ละลายเองนะคะ เราก็คนอ่ะ คนเบาๆก็ได้ นี่ครูคนแรงมันก็ฟองก็จะขึ้นเห็นไหมคะ แต่ถ้าเราไม่หมายเรื่องฟองก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คนไปเลย ปึ๊บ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 นะคะ เดี๋ยวเราใช้แอลกอฮอล์ในการ นะคะ เริ่มติดแล้วเห็นไหม คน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 อย่างนี้เลย นะคะ คนเสร็จแล้วเราก็วางทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็ละลายค่ะ แล้วสักพักนึงเราก็มาคนใหม่อะค่ะ สักพักเราก็มาคนใหม่ เดี๋ยวเขาก็ละลายหมด ไม่ต้องคนเร็วแบบครูก็ได้นะ <laughs> เนี่ยค่ะ คือถ้าเราไม่คนก็จะติดเป็นก้อนแบบนี้เห็นไหมคะ ติดติด ติดไอ้ที่คนนะคะ เป็นก้อนแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็คนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็แช่ไอ้ ช้อนที่เราคนไว้ในนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะ ละลายไปเองพร้อมกับน้ำเองค่ะ มันก็อาจจะติด เดี๋ยวเราฟองเยอะมองไม่เห็นใช่ไหมเราก็ฉีดไปนะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะบ้างเขาอาจจะติดตรงโถบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคนๆเขาก็จะละลายไปเองนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย เออต้องให้เขาละลายจนเป็นน้ำใสเหมือนน้ำเปล่าเลยนะคะ เราถึงจะนำไปใส่ในสบู่ได้นะคะ หรือเอาไปใส่ในเบสได้นะคะ ส่วนนะคะสำหรับคนที่ทำสบู่กลีเซอรีนแล้ว คุณต้องไปซื้อเบสกลีเซอรีนจากที่นอกข้างนอกอย่างในเน็ตหรือว่าจากเจ้าอื่นอะแล้วคุณมีปัญหาว่าอุ๊ยพอใช้แล้วเนี่ยฟองน้อยต้องมาใส่สารเพิ่มฟองแล้วส่วนมาก เออคนที่ขายเบสอะค่ะเขาจะไม่บอกเขาบอกว่าต้องใส่อัตราส่วนเท่านี้เท่านี้เพราะเบสที่เขาทำเขาเป็นเป็นเบสโรงงานเขารับมาอีกต่อหนึ่งเพื่อมาขายฉะนั้นอัตราส่วนในการใส่สารเพิ่มฟองเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าจะต้องใส่อัตราส่วนเท่าไหร่เบสเราถึงจะไม่มีปัญหาเวลาเมื่อเราทำสบู่ขึ้นมานะคะครู dani อยากแนะนำนะคะที่ครู dani สอนสอนในการเออละลายผงฟองแบบนี้นะคะสูตรสบู่ของครู dani เหมาะกับเบสที่เราทำเองค่ะฉะนั้นครู dani อยากแนะนำใครที่ทำสบู่นะคะทำใช้เองหรือทำขายครู dani อยากแนะนำให้ไปเรียนคอร์ส การทำเบสค่ะในคอร์สจะสอนทำเบสใสเบสขุ่นเบสสมุนไพรแล้วก็สามารถใส่สารสกัดได้เยอะด้วยนะคะคุณสามารถทำเองได้แล้วเราสามารถตั้งสูตรสบู่ของเราเองได้เลยนะคะแนะนำคอร์สการทำเบสนะคะ ใครสนใจก็ทักครูเข้ามาหรือว่า เอ่อทักไลน์ครูมาก็ได้นะคะ dani ห้าหกสี่สองค่ะ D A N I ห้าหกสี่สองนะคะ เนี่ยมันก็เริ่มละลายแล้วเห็นไหมคะ ละลายจนจะหมดแล้วเห็นไหมคะ เราจะปล่อยทิ้งไว้ก็ได้เนี่ยวางทิ้งไว้เลยสักประมาณยี่สิบนาทีสามสิบนาทีเดี๋ยวเขาก็ละลายเอง มันก็ยังติดตรงนี้อยู่เห็นไหมคะเดี๋ยวก็ละลายใช่ไหมไม่มีปัญหานะคะโอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ